เฮ้ยป๋า นั่นงานบ้านใครอ่ะไม่เห็นได้ข่าวเลย
โอ้ยไม่ได้รำแบบนี้มาตั้งแต่อายุ 14 แล้ว นี่แหละที่พวกเราต้องการใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม เอาต่อเลย
เฮ้ย นั่นมันจะมาขอลูกสาวบ้านไหนวะแถวนี้ยังมีผู้หญิงเหลืออีกเหรอฮะ
ไม่ใช่ฉันนะ
คุณหญิง <laughs> แล้วทำไมคุณสุพจน์กับคุณหญิงมากับรถขบวนเขาด้วยล่ะครับเนี่ย
จะขบวนของใครล่ะคะ ก็ขบวนของฉันน่ะสิ
ขบวนของคุณหญิง แล้วคุณหญิงจะมาขอสาวบ้านไหนล่ะครับเนี่ย
นี่ ก็มาขอลูกชายบ้านผู้ใหญ่นี่ไง
ฉันไม่ได้ขอลูกสาวบ้านไหนแต่ฉันจะมาขอลูกชายผู้ใหญ่เนี่ย มาเป็นลูกเขยฉัน ไง ยินดีจะรับตำแหน่งลูกเขยฉันไหม
รับครับ พ่อเขาขอให้ผม
โทษที พ่อลืมตัว
ครับครับคุณหญิง
เฮ้ย ไอ้ไก่ ไอ้ยายคุณหญิงนี่มันจะมาขอไอ้เงินไปเป็นผัวเหรอวะ
อุ้ย อุ้ยบ่แมนบ่แมน
<laughs> คือ ขอให้ลูกสาวผมฮะ <laughs> ไม่ได้ขอให้เมียผม <laughs> เข้าใจนะครับ
โอ้ย
แล้ว คุณโฉมล่ะครับ
รออยู่ที่ไร่ที่เจอกันครั้งแรกค่ะ ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่นินรีบไปเร็ว
ท่านครับ ผม ขออนุญาตได้ไหมครับ
อืม
ขอบคุณครับแม่ยายครับ
บัคกะบูอินเตอร์